โอ้2 บาท 49ได้เยอะนะนะ3
เอา
แผ่น3 ปาก แผ่นกันเนี่ย
ใส่ขายซ้ำ
อ๋อถามว่าขายเขาล็อกนาย แบบนี้สุกเรียบร้อยนะครับผู้ชมโห เฮ้ย ตาน้ำมันแห่งไหนวะเนี่ย
ฟังตัวเนี่ย
ไปซื้อ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับน้องคำอีในช่องน้องคำอีเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนก็มาแอวหาค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องคำหอมนะคะ สวัสดีค่ะชื่อคำลาวค่ะ
เนี่ยอ๋อมันพัดอ่ะอ๋อ
เอา
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือขนมรังผึ้งค่ะ
ขนมน้ำผึ้งโอ้ที่นี่
รังผึ้ง
ฮะล้างผึ้ง อ๋อครับผม
รังผึ้ง ทางเราเรียก
ได้ยุบโชว์หน่อยอ๋อเขาล็อกหน้าอ๋อ
เขาล็อกนา
<laughs> บิวกันเลย
แล้ว
แป๊บหนึ่งผม เอาละครับไม่ซุ้มค่านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของหุ่นรอบนะครับวันนี้ก็ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอยู่ประมาณ4 โมงเย็นพอดีนะครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้เรากำลังนัดน้องๆว่าเรากำลังจะไป กัดบุ้งนะไปคอลแลบกับสาวงามน้องคำอี้นะครับสาวน้อยประมาณอายุ ไม่รู้เท่าไหร่17 18หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนี้ก็กำลังนัดน้องๆอยู่ น้องๆก็มา รวมตัวตรงนี้แหละเรากำลังจะไปต่อ อ๋อเร็วกำลังจะออกไปแล้วครับน้องคำหอมกับน้องคำหลาว เมื่อกะ เอลก็ <laughs> โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่เรากำลังจะลุยกัดบุ้งนะน้องคำหอมกับน้องคำหลาว เราก็จะมากำลังจะไปหาเพื่อนๆเขา โอ้โห กลับทางไหนเนี่ย
เอาเร็ว
กะแนว รู้จักทางใช่ไหมเป็นเพื่อนกันใช่ไหม โอเคเราไม่ต้องซื้ออะไรไปแล้วใช่ไหมเราไปซื้อที่กัดบุ้งดีกว่านะ โอ้โหสาววันแงนแล้วนะ
เชื่องอะเขาขายเชื่องมั่วๆตรงนี้
เขาไก่กับเสื้อเขาเยอะหน่อยเนาะ โอเคนำก่อนให้ผมนำ คำหอมนำดีกว่า
น้ำก่อนนะ
เดี๋ยวก็มาเปิดช่อง YouTube แน่บอกมากก่อนเนาะ ไฟแห้ง เอาสุก็ถ่ายไปเลยเอ้ยกำถ่ายไปอินเนี่ยโทรศัพท์ปามาเหมือ โอเคลุยต่อดังนั้นกัดบุ้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ ยูทูบเบอร์คนใหม่ๆน้องคำอีนะ สาวงามตามท้องเริงกัดบุ้งนะน้องก็ไปนาตอนนี้ว่างเวลาว่างพอดีเลย เดี๋ยวซื้อก็ยังหวยไปแต่ก็ยังหวยหมดแล้ว นี่ อ๋อนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จากกะเต่าไปกาดบุ้ง ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ นี่วิวสวยไปเลย สุดยอดเลยนะบรรยากาศตอนเย็นๆนะ เวลาเก็บเกี่ยวทางนครเชียงตุง ฝนกำลังจะตกหรือเปล่า โอ้ยถนนลาดยางยางหมดแล้วบุ่ม นี่วิวสวยมากครับบรรยากาศข้างทาง กับสาวงามบ้านแงนของเรา กระปุ้งของเราโอ้โหกำลังร้องไห้พอดีเลย เฮ้ยเขาก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายเหมือนกัน <laughs> 大概 <laughs> ถึงแล้วกระปุ้ง ยาวนะ ยาวแต่เนาะ โอ้นี่จะมีอย่างนี้ขายกิน
กินอ่ะเฮ็ด
โอ้เขาล็อกหน้าเนี่ยเนาะ โอ้น้องพองเอ็ดเขาล็อกหน้า ไหนคำจิ๋วนอกอะไรอยู่นี่นะ
นั่นน่ะเล่นได้ตัวเนาะ
เออสกก็เป็นน้องอ่ะนี่เป็นน้องอ่ะไม่ใช่กัน อ๋อ
มานั่งเล่นในนี่แหละ
ต่างก้าไม่ในเลย
ไล่ โอเคเดี๋ยวค่อยไปชิมข้าวล็อกนาไงกันนะ แป๊บครับใหม่สุงค่านะครับเป็นจังไงนะครับน้องคำลาวกับน้อง หอม <laughs> ลืมหวยคำหอม นี่ครับเลยมาแอลยูทูบเบอร์คนลางแห่งกันมุ่งของเรา น้องคำอีใช่ไหม แทงก้อนใช่ไหมเนาะยังก็
หัวตา
อ๋อน้องบัวทาน
โอ้มันไม่
โอ้ยวันนี้กันหน้าวะนี่
ฮะ
วันนี้ไปหน้าวะ
ไป
อ๋อวันนี้ไม่ไปนะอ๋อคิดว่าไปนาทุกวันวันว่าติมาแล้วมาเสียมุ่งเลยตั้นเนี่ย
ไปเอวถัดกำลังนะแก
ว้าวมาเนี่ย ไปจำไปยิปปี้
เออไปจอมยูทูบเบอร์เขานั่นน่ะ
ใครอะ
น้องอำนวลนะเนี่ย
ว้าว
แล้วก็อันน้องหัวตาลน้องหอมนวลน้องกิ่งพ่อเขาจะ
อ๋อ
กินพ่อมาให้นะ
โอ้โห
เฮ็ดอันตั้งเขาทางกันเนาะ มันเฮ็ด
อันนี้ไปทัดจอมลอยมาเนาะห้อมตั้นเนี่ยมันเนี่ยกับต้มหมูทั้งวันนะ เอาที่ กัดว่าอุ่นว่า
อุ่นเกี้ย
อ๋อถามว่ากัดแล้วนี่จูเย็นออกมา โอ้จ่ายกันไหนก็ไม่ได้จ่ายโอ้ก็เหลือตัดคลิปแล้วเนาะ ตัดคลิปก็จบจบเนี่ยโอ้เสียงมันสู้เหรอ เออ นิดนึง มันกินส้มตำนะเขาถ่ายเฮ้ยหมดตำแล้วก็เพราะเขาย้อนตำน่ะ
หมอแต่ว่า
เอาแล้วก็มีตำอะไรเขาถ่ายคลิปมาแล้ว เนาะ
อ๋อเขาเป็นเขาเรื่องนี้
เอาค่าเฮง ตำใจนะ <laughs> โอ้ไม่ใส่น้ำตาลใส่น้ำใจ เห็นในคลิปสั่งก็ใหญ่แค่นี้สั่งเตี้ยสั่งน้อย อ๋อสั่งน้อยกันเนาะ เออใส่สองเป็นสองก๊อก เออมันนุ่มจริงนะ ปลา <laughs> กินแล้วเตียงให้ตกตรงนั้น อันนี้เป็นเพื่อนกันนะเรียนอยู่ต้านไหนเนี่ยด้าน10ด้านเก้าอ่ะ
10
ด้าน10โอ้โหทั้งสามสาวนะตอนนี้ก็ปิดเทอม ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
ด้าน7เลย
มารวมตัวกันเปิด YouTube นะ อ๋อตัน8นะตัน8ก็ใกล้ถึงตัน9แล้ว
ที่เป็นตอน8เลย
อ๋อจริงๆตัน8เนี่ย เปิดได้น้องข้าวหอมอ่ะเปิดช่องอ่ะ กำมันจะก็เลยแนะนำมาได้เอาเปิดมาเร็ว3ก็หรอแล้วลังเปิดจอมือก็ตัวเป็นจิตเอง <laughs> นี่สลาอยู่นี่นะ ก็ได้แล้วได้นั่งนี่ก็ เขาเปิดปันนี้มัน เสียงออกแล้วครับ จิ้ว ทำหอม
มีโมเดี๋ยวฟัง
เป็นเหนียวได้ไหนไปเรื่อง
หกเกาะ ตอนทางนี้มีหกเกาะ
ไอ้เด็กเนี่ย
เดี๋ยวรอเนี่ย
ซิมเลย
หัวอะไรปั่นกันกาย เดี๋ยวเราค่อยไปดูฝีมือส้มตำของน้องนะตำโมตำได้ว่ามันส้มพ่อมีมา
อ๋อมีค่ะ
เนื้อกำตำในตู้โค้งนะตู้เสือมานี่กันเนี่ย เดี๋ยวไปชิมส้มตำฝีมือของน้องคำอีนะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันอายุเท่ากันแหละประมาณ16
ใจ
ก็รีวิวในคลิปมันไง <laughs> คลิปของน้องคำอี อันนี้เป็นบ้านน้องนะโอ้บ้านใหญ่มากเลย
ที่นี่คือร้านค่ะไม่ใช่บ้านค่ะบ้านอยู่ข้างใน
เป็นร้านเหรอ อ๋อ เออยังก็ได้ปืนผงมันปั่นเองนะ
มาประเทศที่เหลือสัตว์
มองไม่ที่
เฮ้ยได้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่าย
มีพุงชัยหน้าโปรไฟล์
เอ้ยพุงนะโจมนี่
โอ้ก็มีเมื่อเดียวสงสัยเลย
ว่าเขาที่ยูทูบสตูดิโอกัน
หันหันมา
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้สด <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะถ่ายมันมีห่างที่นี่กันเลย ถ่ายได้ถ่ายได้พี่ยืนนะถ่ายดิ
เอาไอ้ ผมอยู่
เดี๋ยวใส่ยันแนวได้ใส่ เอาจื้อคำลาวอ่ะ อันนี้ก็ใจได้รู้นี่
สู้เฮ็ดสองก่อลงกันหรือว่าก่อเดียว
ใบเฮ็ดเตอร์คอมใบเฮ็ดเตอร์ ถึงจะเปิดเป็นเขาเนาะ
ตึกที่เปิด
อันเพียแล้วก็ว่าแล้วก็มั่ว
แต่มันมีที่พี่อยู่ที่กล้องนะ เปิดคำหอมไปนึงเปิดคำหอมนึงอันนึงแล้วเนาะอย่างนั้น คำหอมเบาตักมันนำหนาว
ในเป็นมี2วันเนาะ
อ้า
ในกลุ่ม
อ๋อ
ในกลุ่มสะโพกได้นำเราเป็นที่
จะออกรหัสไหมนะ
มันขายสะกัว
เอาปันเขาถ่ายถ่ายถ่ายเนาะ
เนาะกันเนาะ อุ้ยอะไร
เป็นให้คลิปแนะนำตัวเมื่อเดียวเดียว
เอาเลยเช็คที่ปุ่นมีหมาน่ะ
ฮะ
มีหมันจำอ่ะ หมันจำไม่นี่ก็นี่ เออมันรู้จักเป็นหลายอย่างนี่รู้จักแถวชัว รู้จักตั้งอันนาวันปกวันแบกวันวนนะ
เคยไปเยอะไหน
เคยไปอ่ะอ๋อ เราไปถ่ายกับวันปกแล้วนะอันไปงานดี มาแล้วครับเลยนี่เจอสาวๆก่อนเอาล่าได้เนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องคำอีในช่องน้องคำอีเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนก็มาแอวหาค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องคำหอมนะคะ สวัสดีค่ะชื่อคำลาวค่ะ
มีช่องไหมคะ
มีค่ะ
อ้าวฝากช่องหน่อยเร็ว
ชื่อน้องคำหอมนะคะ คำลาวเชียงตุงค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs>
คนที่ได้ยินเสียงช่วยไว้
เนี่ยอ๋อมันพัดอ่ะอ๋อ อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือขนมรังผึ้งค่ะ
ขนมน้ำผึ้งโอ้ที่ไหน
รังผึ้ง
ฮะรังผึ้ง อ๋อครับผม
รังผึ้ง ทางเราเรียก
ไหน
เขาล็อกนา
ยิบโชว์หน่อยอ๋อเขาล็อกหน้าอ๋อเป็นคนละ แป๊บหนึ่งผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะเข้ายังก็เข้าล็อกหน้า ถ่ายได้คำหอมถ่ายจอมปีกับผมเบนะทีไรกับมอคานาที่ลามากับลงเร็วบอกกัน เอาย้อนสามก็จำกันนิดนึงครับ
กัง
กันต่อค่ะโอ้ถอดซื้อเลย ไม่คำหอมกับน้องอ๋อโนยันมันก็ได้นะ ติดนิดต้องแคปเจอร์กดไลค์มันก็ซึ่งอะไรวะกดไลค์กัน โอเคติดนิด หนึ่งสอง
เป็นไฟ
หนึ่งสองสามตัวกองครับโอ้โหน่ารักมากครับโอ้โห เอาชิมเลยคำเหลาชิมก่อนเดี๋ยวให้คะแนน ยิ้มด้วยติมันชื่อ เอานี่คือคนใหม่นะ เอา เงียบปานอ่ะกินอ้วมเบียร์ไปแล้ว เป็นชื่อเจมหวานส้ม
บ่เจียม
บอเจมโอ้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะ
เจือ
แล้วก็ไม่ค่อยหวาน เอาให้พรีเซนเตอร์ ยูทูบเบอร์คนใหม่ชิมก่อนเท่านั้น อีกคนหนึ่งนะเคยกินไหม
เคยค่ะ
เคยกินที่ไหนในตลาด
ใช่ ในตลาด
เป็นน้ำผึ้งหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่อ้อย
เขาใส่อะไรใส่น้ำอ้อยโอ้
ส่วนผสมก็จะมีแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มะพร้าว
แป้งแล้วก็ โอ้โห โอเคสามอย่างใช่ไหมน้ำผึ้งไม่มีทำไมต้องชื่อขนมน้ำผึ้งเลย
ใช่แล้วค่ะ รังผึ้งขนมรังผึ้งค่ะรังผึ้งมันเหมือนรังผึ้งเลยนะคะ
<laughs> เอาน้องชิมก่อนนะน้องชิมแล้วก็ให้คะแนนเลยนะพี่สาวเป็นคนทำนะตะกี้ผมไม่ได้ถ่ายเลย น้องพองเป็นคนทำนะ
อืมอร่อยค่ะ
น้องพองมีลูกกี่คนนะไหนกันนะขอโทษนะ
ยังไม่มีลูก
อ๋อยังไม่มีลูก
ผัวเลยค่ะ
อ๋อยังไม่มีผัวโทษทีผมคิดว่าแต่งงานไปแล้ว โอ้ยหอมมากครับท่านผู้ชมหอม มะพร้าวนะ
เวลาอี
อืม
ไอ้ไปเขียนถามใช่ว่าเรื่องของผัวเลย
โอ้อร่อยมากเลยผมคิดว่าแต่งงานไปแล้วผมมาถ่าย3 ปีที่ก่อนเป็นนางเอกล้านวิวของผมเลยนะน้องพองพี่สาวของน้องคำอี กรอบๆเหมือนเขาแอป
อืมแล้ว
รสชาติเหมือนขนมแอบอร่อยมากโอ้เนี่ยออกกันนะ <laughs> ลืมไป
ขนมแอบ
รสชาติเขาแอบ เหมือนกัน อร่อยมากครับอันนี้ทำขายหรือว่าทำกิน
ทำกิน
โอ้โห ทำอาหารเก่งขนาดนี้เดี๋ยวขอมาถ่ายวันหนึ่ง
ได้เลยมาหลายๆวันก็ได้ไม่เป็นไร
เหรอขอบคุณขอบคุณเรามีอะไรที่บ้านเรา <laughs> จับว่าแยกว่าแบ่งกันกินอ่ะ เป็นเด็ก กลัมปี <laughs> ต้มบีมไปปีเลย เอากินนะกินนะโอ้อร่อยมากเลยอันนี้น่าจะแพงนะข้าวนะข้าวลอกนาเนี่ยแผ่นละประมาณ200 300
สองปาก
สองปาก
มาเลยให้ตำซองบอก
ต้องเลยถ่ายตามมาโคกเลย
ตามขายตาม
อ๋อตำพีโอเคไปเลยเอาน้องข้าวหอมถ่ายจ้อมเนอะ จะได้ชิมฝีมือส้มตำของน้องคำอี ยูทูบเบอร์คนใหม่โอเคอย่าให้พี่สาวตำมือ เชิญเลยครับกินยังไงกินยังก็โอ้แม่กินก็โอ้แม่
กำหนดกดสต็อปไว้กำก็ในที่ถ่ายคลิปไป
เลย
พี่สาว
สาวนางทอง
แนะนำตัวหน่อย
เอาเขาล็อกหน้าเป็นติ๊กลงนี่หนึ่งนั่นหรอ
แนะนำตัวหน่อย
อ๋อมีพื้นอยู่ในแนงนะ
ทำได้
มีสุดเขาแอบ มีเวลาว่างๆก็ทำกินนะ
ยากมากๆเลยค่ะ โบราณโบราณ
จะพยายามได้อมไหลเนาะ
เจ้า
คิดว่าขึ้นต้นมาสองโพมเนาะ
นี่มาคำหอยมาคำเหล่าเลี้ยงมาในกระมอ
จะขึ้น
เอาเข้ามายัง
อ๋อไอ้หนุ่มกูตั้งเขาอาชีพช่างงานนะ
<laughs>
ที่ขี่ว่าเลยขี่หนึ่งขี่หนึ่งนะ
เอาละครับดูวิธีทำ
ปัดตามมุกมัน
ข้าวหนมน้ำผึ้งหรือว่า
เอา ที่
ข้าวลอกนานะก็วิธีสุดทำก็เป็น
มาได้ไหนได้มาไหน
ข้าวแอบที่เรากินกันนั่นนะครับ
ไม่
หมูมันเป็นจากใส่น้ำมันเนี่ยใส่เนาะ น้องๆกำลังจะขึ้นต้นมะละกอแล้ว <laughs> ขึ้นไหนขึ้นเนาะ <laughs> เชิญชมมาแอวโอ้วิทย์เอาพอดีไรเนี่ยนั่น ก็เลือกเอาหวยน้อยก็เราบ้างก็
สาวบ้านแงนน้อง น้ำกับน้องคำหวงเขา
ระวังตกเสียว <laughs> เขาติดตำที่ไหนแกบะในสาววันเงี้ยเขาติสู้ฝีมือตำส้มตำ เฮ้ยนี่มันนั่นไอ้ก้ามครอบไปก้า ครอบว่าแล้ว
เยี่ยมมากนะอาจารย์
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิธีทำส้มตำ นี่ครับหมู่บ้านกัดบุ้ง แล้วก็มียูทูบเบอร์คนเยอะนะหมู่บ้านนี้นะมีเป็น 3-4 คนเหมือนกันอ๋อบ้านน้องพอง ทางหลังนะจะเป็นสีส้มๆนี่นะท่านผู้ชม ก่อนเราก็เคยมาอยู่นะมาเล่น กีฬา เล่นแบบที่ว่าเล่นหมักเนมหน้าสงกรานต์เดี๋ยวผมไปถ่ายข้าวหนมอีกรอบหนึ่งถ่ายประมาณได้10หนึ่งอ่ะเดี๋ยวใจเวลาหมดหลายนาที <laughs>
อะไรคืออะไรเหมือนเนี้ย
โอ้2 ปาก 49ได้เยอะนะทั้งนั้น
เอา ต้องฝากซื้อเหรอ
สามแผ่นสามปาก แผ่นกันเนี่ย
มันใจขายซ้ำ
อ๋อถามว่าขายเขาล็อกหน้านี่ยัง
ฟัง
อ๋อดิ้นดีเออตุ้ยแผ่นนี่มันก็เดี๋ยวตุ้ยลูกอ่ะ
ไปกันเนาะ
ส้มตำ อ๋อวิธีเปิดอ๋อเปิดตรงนี้
โอ้ติดอ่ะ
เก่าก็เลย
อ๋อแผ่นได้มาถ่ายได้ถ่ายได้อย่างนี้เนี่ย
มันเขามันบ่นั่นว่ะเขาเจ
หลองเลยมาแล้ว
อ๋อ
เขามันพิษอ่ะมันใจเขามันพิษใจเขามันเขาเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียว
อ๋อเดี๋ยวว่าเปิดเอาเขาเจ้าหน่อยที่น่ะ
เขา
โดเขาเจ้า
โลเลกันอ่ะเขาเจ้าไอ้เขาเหนียวมัน
อ๋อ เขานอนดีเนาะเฮ้ยจำไก่แกพวกตันมันเฮ็ดตั้งกินกินนี่ที่นะเนาะ นี่ครับ
ตามแล้วกินแม่กินแม่เจ้า เขาปอกกินทันแก
เออตัวลงติดลง
นี่เสร็จเรียบร้อย
ให้มันมาเองสุกมาให้
ตามไป
แบบนี้สุกเรียบร้อยนะครับผู้ชม ร้านน้ำมัน เอาขนมล็อกหน้า
ไม่เนี่ย
จำมันยากงามนะ ใจเลยนะ
งามมันเออ
งามนี่เสร็จเรียบร้อย เอาวิธีการทำแผ่นใหม่นะ น้องพอง <laughs>
มาหมูอ่ะ
เดี๋ยวออกเสียงกันนะทำออกนี่แค่มันเนาะ
มาหมูอ่ะ
อ๋อ
มาหมูไปทำร้านเลย
ไป
อ๋อนี่คือน้ำมันเนาะน้ำมันตาเนี่ย
หวานหวาน
อืม ฟ้องเอาอะไรตั้งนี้เลยเนาะ
มวยมาปันทางน้ำมัน
เขา ไหนก็พวกแกจับเนี่ย
มีเออ
อ๋อมีพี่น้องหลายก้อนนี่สองก้อนพี่น้องนี่ไง
อ๋อก็เป็นเนาะ
อ๋อ
มีน้องแกน้องเก็บ
ว่าอย่างนี้จะนะ <laughs>
อืม
อ๋อเพราะมันซุกตัวเพิ่นงบตัวนี้เนาะ
งบ
อ๋อ
คือเขาแจ้งกับไทยเหมือนเอาของร่องมือเขาไม่ใช่เขาเอาของมันเนี่ย
<laughs>
กล้องมันเนี่ย
เออไปซื้อ
เก่งมันเขาแจ้งกับไทย
กระทายมือว่ามันกาได้มั้ยจ๊ะกะวนมา
ว่า
บอกว่า
มีใครมาเอา
งาเขาปลูกยังมีหลายอยู่นะคนนั้นมาขายงา
มีแต่กับ
มีเดี๋ยวมัน
เตามีเยอะ
ตั้งแต่ก็เด้อถูกตั้งแต่ท้ายถูกเด้อ
เตา
ยกกินห้องกินแน่สิมันตายเลยใช่ฮะ
ได้หมูก็
มาดู
อันนี้ใช่
อ๋อเป็นแบบนั้น ถ้าพะแยงเอา แคม
แพง
พะแยง
อันน้ำมันชิ้น
หัวหน้าหมูนี่นะ
เสีย
เรา
โอ้กว้างนะขึ้นนะ
โอ้เขาต้องมีวันเดียวเดียว ตายเนี่ย เสาจะมี
30 ปลายนี่
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวดูแผ่นหนึ่งเดี๋ยวไปดูน้องทำส้มตำ
ที่เหี่ยวหมกหัว30 ปลายนี่
นู่นโปตรงนี้
เจ้า
โอ้
โปตรงนี้ก็เดียวก็
นี่สุกเรียบร้อย โอ้โหปากลานนะเนี่ย
ในมือนี้เลย
เป็นขยะก็เนี่ย
น้ำมัน
โอ้โหหวานหวาน
น้ำมันเพิ่มฝนตกอีกอ่ะ
เขาลอกหน้าเหรอหน้าเปิ้ล
ฝนตก
ลอกหน้ามัวดีเด่นี่เออโมนแตกก็ ไอ้ดีๆโมแตกก็เลยกินเหรอเนี่ย เอาเอ้ในป่าได้ถือนกันเลยเหรอที่ไหนป้าโมไง ไอ้เหี้ยมีโมไงเนอะ เออ โอเคนะครับสุดยอดเลยในการไปสองแผ่นเดี๋ยวไปดูทำมะละกอก่อน